พวกเรา
ทีมกศนอำเภอพนัสนิคม
สวัสดีครับกับผมนายธนาพรเกิดขาว นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมิพาเปลืองวิชา นักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กศนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชติกาพรหมศรี นักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวช่อประกาศเพ่งงาม นักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาธรรมประดิษฐ์ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กศนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ
มีความประทับใจในบทเพลงยามเย็น เพราะว่าเป็นเพลงที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก ทำให้เรานึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า และยังแสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีของพระองค์ท่านอีกด้วยขอบคุณครับ